สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Daily Vlog Trade กับช่อง Longtrade นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทุนเริ่มต้นจะอยู่ที่ 145.88 เหรียญนะครับ คิดเป็น 5% ก็จะเป็นไม้ 7.29 เหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ผลการเทรดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ 7.29 เหรียญนะครับ เปิดคู่เงินก่อน EU EU มีแล้ว EG EJ EU UJ AU วันนี้มี 6 คู่นะครับสำหรับกราฟตอนบ่ายโมงครึ่ง นะครับผม EU เป็นไง EU เป็นขาลง นะครับ ตีแนวรับนี้แล้วก็ กับแนวรับนี้นะผมเก็บกว้างๆเลยเอาขึ้นมาเล่นตรงนี้เลยนะ อาจจะพักตัวก่อนนะครับ EG EG กลับตัวลงแต่ว่าโอ้โหยาวๆเลยนะ แต่ต้องมาดูว่า แนวรับนี้ กับ ต้านนี้ จะพอไหวไหมนะ แต่ว่ามีเส้นกิจนะครับ น่าสนใจนะ ลงมาถึงไหม ยังนะ ส่วน EJ อันนี้แท่งอะไรเนี่ย ยาวเฟื้อยเลย J น่าจะต้องรอไปก่อนนะครับอันนี้ผมเก็บ แนว รับนี้กับต้านเก่านะครับ อันนี้เหมือนจะกลับตัวลง ขึ้นมาเทสแบบหนึ่งแล้วก็กลับตัวลงนะ ต้านนี้ต้านย่อยๆครับ ดู EG ก่อน E เหมือนจะกลับตัวขึ้นแล้วนะ ยังไม่มีไหนเทรดได้นะ สำหรับ UJ ก็ยังเป็นขาขึ้นยาวๆ ไกลเลย ขึ้นไกลยาวๆ ครับ ตีที่ ต้านนี้แล้วกัน ส่งกราฟขึ้นยาวๆนะ AU น่าจะพักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ พักตัวอยู่นะ ว่า EG เนี่ยน่าไหว เข้าออเดอร์ไปก่อนนะครับ สำหรับตรงนี้มีความเสี่ยงนะครับ ทะลุแน่เลยอะหลุดปลายไส้มาแล้ว ตรงนี้ก็ เขากำลัง ย่อ ไฮย่อโลที่ต่ำลงนะ ผมมองว่าแท่งโดจิอันนี้ แท่งอันนี้เขามาเล่นนะ แล้วก็ไม่น่ารอดครับ คิดว่า เรียบร้อย พลาดไปนะครับรีบไปหน่อยก็คือเขากำลังย่อตัวลงมาชัดเจนเลยนะแล้วผมก็ ผมไปดัก <laughs> ผมไปดักตีหัวตรงนี้ พลาดอันนี้พลาดจริงใจร้อนไปหน่อยเอาใหม่ครับเอาใหม่ ไปสิอย่างนี้ ตรงนี้ผมเห็นเป็น แนวรับส่งกราฟขึ้นนะแล้วก็ได้ราคาแถวแถวเส้นกิจด้วยคิดว่าน่าจะยังไหวนะครับตรงนี้ แต่ความเสี่ยงก็คือแท่งแดงนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะแท่งใหญ่มาเลย ผมมองว่าผมได้ราคาที่โอเคแล้ว น่าจะพักตัวได้สักแท่งหนึ่ง ไหวไหม ไหวนะ โอเคตรงนี้ก็รอดไปนะครับ ก็กราฟเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ กราฟกลับลงมานะแล้วก็ ลงมายังไม่ยืนยันแนวหรอกแต่ว่าตรงนี้ผมดักเหมือนเดิมนะดักตีก็ลงมาถึงเส้นกิจผมมองว่าตรงนี้มีแรงซื้อเข้านะ ก็กดขึ้น ชนะไปนะครับ ชนะ1แพ้1และ นี้ออกข้างหน่อย อาจจะกลับตัวขึ้นนะครับสำหรับ EG แล้วก็ อ่ะอันนี้ผมเข้าออเดอร์เลยนะครับ ผมมองว่าตรงนี้ เทรนเขากำลังเป็นขาลงนะแต่ผมกะด้วยสายตาว่าน่าจะถึงตรง trend line แล้ว ก็น่าจะย่อตัวกลับลงมาได้นะครับ ความเสี่ยงก็คือแท่งนี้เป็นแท่งเขียวกลืนกินนะเป็น PA นะ มีแรงซื้อเยอะ ก็มีโอกาสทะลุได้ แต่ผมยังมองว่าเทรนเขายังแข็งแรงอยู่นะฮะ ก็เลยกดสวนราคาลงมานะ แล้วก็ความเสี่ยงอีกความเสี่ยงหนึ่งคือตรงนี้นะครับกำลังยกตัวขึ้น โลก็ยกตัวขึ้นก็มีสิทธิ์ทะลุได้นะครับ ไปนะ โอเค เรียบร้อย นะครับ ก็ เทรนเป็นขาขึ้นนะครับอันนี้เขาก็ย่อตัวลงมานะไส้ลงมาเล่นข้างล่างแล้วก็ความเสี่ยงก็คือเป็นเขียวกลืนกินขึ้นไปนะแต่ตรงนี้ผมมองว่า เขายังติดเทรนย่อยอยู่นะ เลยคิดว่าน่าจะลงต่อได้อันนี้หลุดไหม ยังไม่หลุดนะ ตีที่แนวรับนะครับสำหรับ GU นะ ก็ เทรนค่อนข้างแข็งแรงนะ อาจจะต้องรอไปก่อน นะครับ อาจจะได้นะ ติดทะลุ ไป ตรงนี้ผมเห็น reject นะครับวิสุดท้ายพอดีนะเห็น reject แล้วก็ ผมมองว่าตรงนี้เขาพักตัวอยู่นะครับ อ่ะ ผมกดผิด ตรงนี้นะครับเป็นกรอบพักตัวนะ กรอบย่อย แล้วก็อันนี้เป็นแท่งอ่อนแรงนะผมเลยมองว่าเขาน่าจะ วิ่งอยู่ในกรอบ แต่ราคาก็ได้ไม่ค่อยดีหรอกครับราคาอยู่ที่เสมอแนวนะ โอเค ได้ราคาไม่ดีนะ ก็จบ เสมอไป นะครับ ไป อันนี้ผมเข้าซ้ำอีกไม้หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ราคาในแนวนะ ออเดอร์นี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็มองเป็นแท่งพักตัวนะ เอ้ยมองเป็นกรอบพักตัวนะครับ ก็ราคาขึ้นไปที่แนวมี reject ผมก็กดเข้าออเดอร์เลย ครับ ความเสี่ยงก็คือแท่งนี้เป็นแท่งแข็งแรงนะ แต่ผมยังมองว่าเขายังเป็นเทรนลงนะ กลับตัวเป็นเทรนขาลง หรือเปล่า หรือเขาแค่ย่อตัวแล้วขึ้นไปอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีความเสี่ยงนะครับสำหรับออเดอร์นี้ แต่คิดว่าน่าจะยังไหวนะ ไหวไหม โอเค เรียบร้อยนะครับ จบงานวันนี้นะ เป็นชนะ 3 แพ้ 1 นะครับ เสมอ 0 เสมอ 1 นะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายรวบกับออเดอร์เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เทรนปัจจุบันเทรนย่อยเป็นขาลงนะทำ low ต่ำลงยก high ขึ้นมาทำ low ต่ำลงนะครับ พอขึ้นมาก็ติดเป็นกรอบ sideway นะ ติดพักตัว ผมก็เข้าไปก่อนออเดอร์หนึ่งตอนแรกนะครับ มองด้วยสายตาว่าขึ้นมาถึงแนว ผมก็กดเข้าไปแต่ได้ราคาที่แนวนะ พอแท่งต่อไปขึ้นมา อีกทีหนึ่งผมก็มี reject ผมก็กดเลยนะครับ ก็ ชนะไป ด้วยสกอร์3-1นะครับผม เสมอ1นะ เดี๋ยวเรามาลงข้อมูลกันนะครับ 87.19 ก็เป็น 157.19 นะครับ อ่ะเป็น 11.31 นะครับ วันนี้ ชนะ จำนวนออเดอร์ 5 ออเดอร์เนาะ 5 ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะครับ เป็น วันที่ 26 เนาะ loss ก่อน ก็เป็น loss win win แล้วก็ draw win นะครับผม โอเค เทรดตอน บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายโมง45นะครับ จบงานวันนี้ อ่ะทำกำไรไปที่ 11 เหรียญนะครับ 11.31 เหรียญนะ พอร์ตเราเติบโตมาที่ 53.42% แล้ว โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Longtrade ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับ Daily Vlog Trade ในทุกวันนะ ลงคลิปเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหลืออีก 4 วันก็จะจบเดือนแล้วพอร์ตนี้จะเติบโตไปได้เท่าไหร่นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ